ลูกดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ พลังขึ้นเตาเฮีย เมื่อคนที่ผมชอบบอกว่าชอบคนทำอาหารเป็น ไปเลยลูก พิสู พิสู <laughs> อีกนิดนึงจะโต้ขึ้นได้แล้วนะพี่ มีมคืออะไร ไม่ใช่คำถาม แต่เป็นชื่อเพจครับผม <laughs> วันนี้ใครที่ชอบมีมนะครับ น่าจะชอบคลิปนี้อย่างแน่นอน เราไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไรกันบ้างอ๋อลืมแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมจิมสุริยะ <laughs> เขาจะไม่รู้จริงเหรอวะเขาต้องรู้แล้วแหละ แม่เรียกชื่อคุณ โอ้ อันนี้เจมส์ฮะ เอ๊ะ เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ไอ้ประเด็นเนี้ยผมเคยเจอ ส่วนใหญ่เป็นกับยายนะครับ ยายชอบเรียก แม่
แกน่ะหยุดเล่นเกมเดี๋ยวนี้นะ
แป๊บหนึ่งครับแม่ ขอ8 นาที
โอเค
8 นาทีนะ ใช่ครับ 8 นาทีแบบ infinity เนี่ย <laughs> มีอะไรที่ใกล้เคียงนี่ก็คือแม่ชอบบอกให้หยุดเกมแล้วออกไปทำอย่างอื่น หรือแบบไปรับของทั้งที่เกมออนไลน์ มัน pause ไม่ได้ เคยเป็นใช่ไหมครับ <laughs> และนี่คือสิ่งที่หอยทากเห็น เมื่อคุณจับมันย้ายไปอีกที่หนึ่ง วาร์ปข้ามมิติ <laughs> เด็ก 8 ขวบสมัยนี้มีโทรศัพท์ใช้ มีแฟน เอ้ยตัวเองกุ้งกิ้งตุ้งติ้ง ROV Free Fire นี่คือผมตอนที่อายุ 16 กูต้องเหยียบกระเบื้องสีแดงเท่านั้นนะไม่งั้นกูจะตาย <laughs> ค่อยๆโดดไป ดูเอเดนาโจนมากเกินไป ดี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 เอ๊ะโทรศัพท์เข้า ฮัลโหลครับแม่ ตัดภาพมาที่เพื่อนเฮ้ยอ่อนเนี้ยไม่จะชอบทำเสียงแบบ อ๋อผมอยู่บ้านเพื่อนนะเพื่อนมันแกล้งแม่ อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกทำอะไรกัน ผมหลังจากได้คุยแชทกับคนที่ชอบ <laughs> เป็น2 วินาทีที่สนุกจริงๆนะ ตัดภาพมาที่แชทที่ชอบคืออะไรครับหวัดดีทำอะไรอยู่กำลังจะนอนและฝันดีนะ มันคุ้มค่าจริงวะเนี่ย <laughs> ผมพยายามไม่ให้คุณรู้ว่าผมกำลังแอบชอบคุณอยู่
ฮันแน่หลบนิดนึง
<laughs>
หลบไว้ เธอจะได้ไม่เห็น
ช่วงที่โรงเรียนยังเปิดอยู่นะ จะไม่มีการไม่รู้เด็ดขาด เพราะชอบบอกเพื่อนไง จริงๆกูก็ชอบคนนั้นนะมึง ฮะ มึงชอบมันเหรอโอ้เฮ้ย ไอจิมชอบอะเชี่ย แล้วกูก็ต้องมองหน้าเขาไม่ติด มึงบ้าหรือเปล่า เส้นผมสัมผัสโดนที่หู นี่ สมองของผม เฮ้ย แมลงอะไรอ่ะ <laughs> แต่นี่มันใหญ่ไปปะวะ นี่มันตัวด้วง โอ้ my god ผมตอน 7 ขวบ ตั้งชื่อในเกมว่า LNW แทนคำว่าเทพ เทพซ่า 007 นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเคยตั้ง
เธอทำไมผู้ชายถึงตายก่อนผู้หญิงอย่างพวกเรา
ไม่รู้ดิ ตัดภาพมาที่ผู้ชาย นิ่งๆนะเพื่อน เดี๋ยวกูจัดการแมงมุมให้
เอ๊ะ
<laughs> อะไรเนี่ย ปั้งเข้าไปทีนิ่งเลย ไม่ใช่แมงมุม กูเนี่ยนิ่งเลยแขนแหว่งไปครึ่ง ผม7ขวบเวลาคอมช้ากด refresh รัวๆคลิกขวา refresh คลิกขวา refresh ซึ่งตอนเด็กๆก็เชื่อจริงๆเนาะว่าแม่งจะเร็วขึ้น ผู้หญิงเวลาใช้ Photoshop จากหน้ามืดๆ ปรับเป็นหน้าสว่าง แม่สีสันสวยงาม และนี่คือผู้ชายเจาะน้ำผลไม้เรียบร้อย <laughs> เชื่อแล้วทำสมจริงด้วย realistic มีมนี้ทำให้ผมนึกถึงช่วงเรียนนะครับ เป็นชั่วโมงสวดมนต์ก็จะเป็น
เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญู
ฮิมติเน้นกับเพื่อนกันอยู่ 2-3 คน <laughs> นี่คือผมตอนกลางคืนที่แอบมาหาของกินโดยแม่คนในบ้านได้ยินเสียง <laughs> นี่กูทำอะไรเนี่ย ทดสอบการเป็นตีนแมวไง ผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับ พยายามยกเท้าแล้วไม่ใช่เพราะว่าเกรงใจคนในบ้านจะตื่นนะ แต่กลัวเขาจะด่าว่าแบบดึกแล้วมึงทำไมไม่นอน อายุต่ำกว่า 12 ปี ทานฟรีค่ะ อ๋อลูกผม ผมอายุ8ขวบครับพ่อ <laughs> พ่อภูมิใจในตัวลูกมากเฮ้ <laughs> ผมตอนตี 3พยายามเสียบสายชาร์จแบตโดยไม่ลุกออกจากเตียง เฮ้ตัดภาพมาที่ผีในห้องก็คือแบบ what ไอ้ลูกจอมขี้เกียจพ่อทำงานหนักทุกวันเนี่ยเคยไปช่วยพ่อบ้างไหมขอโทษครับแม่ พ่อมีอะไรให้ผมช่วยไหม ไม่พ่อกับแม่คุยกันก่อนไหมนี่คือเพื่อนผม เฮ้ยดูเศร้านะเป็นไรเปล่า เป็นคนสวยตอนแรกกูจะตอกตะปูนี้ต่อไปกูจะตอกหน้ามึงเนี่ย สบู่บอกว่าลดรอยแผลเป็นแต่ในใจลึกๆของคุณยังมีรอยแผลอยู่ <laughs> เมื่อคนที่ผมชอบบอกว่าชอบคนทำอาหารเป็นนี่คือผม ไปเลยลูก พี่สู้ พี่สู้ <laughs> อีกนิดนึงจะโตขึ้นได้แล้วนะพี่พ่อคะหนูอยากได้ไดโนเสาร์ค่ะเป็นไปไม่ได้งั้นให้หนูมีแฟนค่ะตื้อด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 ื้อ Jurassic World ปะเนี่ยพ่อไปเค้นมาจากไหนปลาที่ขายในตลาดก็จะแบบทำไมอะ <laughs> ดูฉันทำไมอะมนุษย์ จะซื้อฉันหรือเปล่า สะบัดไปหนึ่งทีนอนแช่น้ำแข็งบ้าบอมันไม่ธรรมชาติเนาะลูกซื้อเสื้อผ้าออนไลน์มาทำไมทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าที่แม่ซื้อให้ตัดภาพมาที่เสื้อตัวนั้น สวัสดีนี่คือเสื้อที่แม่กูภูมิใจดีใจกับกูหน่อยสิ <laughs> โดนเพื่อนล้อนะทุกคนอย่าหาทำแม่บอกกินผักด้วยนะลูกผมตอน5ขวบไม่เครื่องบินมาแล้วอ้าวเรียบร้อยผักใบเขียว <laughs> เกินต้านทานนะแม่มันน่ารักอะผมอยากจะกินเครื่องบินทั้งลำดอร่าเธอต้องพูดว่า backpack backpack ดังขึ้นอีก backpack <laughs> กูอยากตะโกนเสียงดังกูเกรงใจข้างบ้านซะเหลือเกินนี่มันดังสุดๆแล้วดอร่าตอนเด็กๆที่ผมตะโกนสุดๆอะถ้าเกิดได้ดูนะความรู้สึกของผมตอนที่ผมจะลุกออกจากเตียง โคตรนุ่มเป็นไงส่วนนี่คือตอนที่ผมพยายามจะหลับก้อนอิฐหนึ่งอันตอนกูจะลุกก็ไม่ยอมให้กูลุกตอนกูจะหลับแม่งแข็งปักเลยหรือว่าเตียงคุณจะมีระบบ2ฟังก์ชันสามารถแข็งตัวได้ตอนที่คุณต้องการที่จะนอนมากที่สุด แม่ลูกดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะภูมิใจในตัวลูกมากพลังขึ้นเตาเฮีย แม่ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของผมแม่อย่าเพิ่งตัดสินใจนี่คือภาพที่เพื่อนถ่ายผมคนขับรถ ตัดภาพมาที่เรา เขาไม่ได้มองพี่ประทานโทษเขาต้องการมองหลังรถว่ามีรถมาไหมจะได้ไม่โดนแต่พี่นั่งอยู่ตรงกลางอย่าเพิ่งคิดมากขนาดนั้นทุกคน <laughs> นั่นแหละครับทุกคนนี่ก็คือภาพมีมคืออะไรถ้าคุณชอบใจฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรตรงบ้างฝากคอมเมนต์นะครับผมถ้าทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ